ประชาธิปไตยของประเทศนี้อะไรประมาณนี้ก็นับถือคนที่เป็นดีไซเนอร์เล่มนี้เพราะว่าอย่างที่บอกแค่เพิ่ม
ครับ
L มาตัวเดียวเนี่ยมันทำให้ DNA ของหนังสือเล่มนี้ออกมาด้วยอักษรอักษรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะทางการดีไซน์สำหรับผม
ครับไม่แน่ใจว่าผู้ออกแบบอยู่ที่นี่ด้วยไหม
นี่ครับ
นี่นะขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
คิดได้ไงครับ ใช้เวลานานไหมที่จะก่อนจะออกมาได้ว่าแค่บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของพิธาแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนเนี่ย
ตอนแรกผม search คำว่า almost ครับ แล้วก็ใช้ตัวมันเริ่มจากตัวเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นโค้งอย่างเงี้ยครับสัญลักษณ์ไม่เท่ากับ
อ่า
เอ้ยเกือบจะ
อ่า อ่า
แล้วผมก็ดีไซน์ว่า
อ๋อ almost ไม่ใช่เส้นตรง
ใช่ครับ มันจะเป็นแบบเป็นโค้ง
มันมีโค้ง
ใช่ มันก็คิดถึงว่าเหมือนที่คุณพิธาพูดเลยครับ ว่ามันคือเรื่องของเราทุกคน
อ๋อเออ
ใช่ครับ แล้วก็กิจกรรมมันหรือ พูดไม่ถูกเลยเขิน